ต้องบอกว่าสีนี้สวยมากๆนะครับ เป็นสี Cosmic Blue หรือว่าสีน้ำเงินนะครับ ตัวท็อปสุดด้วย ภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับผม ออปชันก็ให้มาเยอะด้วยนะครับผม ในส่วนของพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction มี cruise control แล้วก็เกียร์แบบ paddle shift มาให้นะครับ รับสายวางสายได้ หน้าจอทัชสกรีนขนาด 5.8 นิ้วพร้อมกล้องมองหลัง สวัสดีครับ ผมบอยเพชรยนต์ครับ วันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมาชมรถคันนี้นะครับ เป็นตัว Honda City 1.5 SV Plus ปี 2018 ได้เป็นสีน้ำเงิน หรือว่าที่เรียกกันว่าสี Cosmic Blue นะครับ สีนี้ซึ่งสวยมากๆนะครับ แล้วก็คันนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับ เป็นโฉมปี 2018 ราคาตั้งขายนะครับอยู่ที่ 449,000 บาทนะครับผม ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็มีให้นะครับอยู่ที่ 2.79 นะครับ หรือว่า ฟรีดาวน์ได้นะครับ ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละประมาณ 7,700 บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจคันนี้ต้องรีบโทรเข้ามาเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ได้เป็นตัวท็อปสุดแล้วก็สี Cosmic Blue นะครับ ค่อนข้างหายากด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนไปดูรายละเอียดตัวรถฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปต่อๆไปนะครับ มาเริ่มดูกันที่ด้านหน้านะครับ ตัวกระจังหน้านะครับก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับใสๆเลยนะครับ ชุดไฟหน้า multi-reflector มาพร้อมไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมนะครับ คือตัวชุดไฟหน้าคือยังใสยังสวยอยู่เลยนะครับ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวใดๆนะครับ สำหรับตัวท็อปนะครับก็จะมีในส่วนของชุดไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้แล้วนะครับ ด้านหน้าค่อนข้างสวยมากๆนะครับ ผิวพรรณเหลี่ยมสันที่ฝากระโปรงคมชัดนะครับ สีเดิมๆโรงงานเลยนะครับ เป็นสี Cosmic Blue นะครับ ถ้าได้มาดูรถตัวจริงคือสวยมากๆนะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ ได้สีพิเศษแบบนี้นะครับผมนะ ดูข้างด้านข้างนะครับ ขอบชิดๆรถไม่มีโดนชนหนักพลิกคว่ำนะครับ ตัดต่อหรือว่ากลับสีมา หรือว่ามีเล่มชำรุดสูญหายนะครับ คันนี้ผมก็เป็นคนคัดเลือกมาให้นะครับ รถทุกคันนะครับ ที่นำมาลงช่องรีวิวนะครับผมคัดเลือกว่าต้องเป็นรถสวยเกรด A เท่านั้นนะครับนี่ ล้อแม็กเดิมโรงงานนะครับ เป็น two-tone ปัดเงาขอบ 16 รัดด้วยตัวยาง Bridgestone นะครับ ยาง Bridgestone ได้เป็นยางปี 2022 นะครับอยู่ตรงนี้นี่ปียางนะครับ ก็ถือว่ายัง ลึกๆเหลือๆเลยนะครับ ใช้งานกันต่อได้ครับ 2-3 ปีต้องมีนะครับ กระจกมองข้างเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับ แล้วก็พับไฟฟ้า ดูเหลี่ยมสันด้านข้างนะครับสวยๆเลยนะครับ มีการติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน มือจับเป็นแบบโครเมียม ตัวกุญแจได้เป็นกุญแจ smart keyless แบบนี้นะครับ เวลาล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ เวลาเราพกกุญแจไว้ที่ตัวนะครับ ภายในก็จะเป็นโทนสีดำแบบนี้นะครับเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่นะครับ ตัวเบาะก็ตึงๆแน่นๆเลย คือใหม่มากๆตัวเบาะนะครับ ได้ไปคันนี้นะครับรับรองนะครับ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะครับ หากสนใจคันนี้ต้องรีบติดต่อมาได้เลยนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมรับประกันนะครับ อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ได้ตัวท็อปสุดสีน้ำเงินหรือว่าสี Cosmic Blue นะสวยๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดกันนะ คอนโซลด้านหน้านะครับ สภาพสวยเลยนะครับ ตกแต่งด้วยสีดำนะครับ ปรับพับกระจกไฟฟ้าตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของโหมด Econ Mode นะครับ พวงมาลัยเป็นแบบ Multi Function มีในส่วนของ Cruise Control ล็อกความเร็วอัตโนมัติ ปรับลดเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็รับสายวางสายได้ มีเกียร์แบบ Paddle Shift นะครับ สามารถ change เกียร์เองที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งนะครับ แล้วก็จะสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันนะครับ สำหรับตัว push start จะอยู่ที่ซ้ายมือนะครับ เหยียบเบรกแล้วก็กดปุ่ม push start ได้เลยนะครับ เนี่ยครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 120,000 กิโลนะครับ กับรถปี 18 ผมถือว่าไม่เยอะนะครับ ถือว่าวิ่งระดับเฉลี่ยปีนึงวิ่งแค่ 20,000 โลนะครับ รถก็คือเป็นใช้งานปกติ นะครับ หน้าจอชุดเครื่องเสียงขนาด 6.8 นิ้ว เป็นหน้าจอทัชสกรีน ที่ติดตั้งมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ ตัวกล้องก็จะทำงานแบบนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นสายกระยะตรงนี้ถือว่าดีมากๆนะครับ แอร์เป็นแอร์อัตโนมัตินะครับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ ด้านล่างของเขาจะมี power outlet ให้ 1 จุด นะครับ ตัวเกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ CVT สภาพหัวเกียร์คือไม่มีลอกไม่มีร่อนนะครับ หัวเกียร์สวยๆนะครับ คอนโซลด้านหน้าสีดำนะครับแผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับ สีไม่มีซีดไม่มีจางนะครับ รถนะครับ ดูแลรักษาดีนะครับ ไม่ได้จอดตากแดดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพาชมนะครับ ในส่วนของแผงกั้นประตูนะครับ แผงกั้นประตูของเขาก็ตกแต่งเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีสีเทาตรงนี้นะครับ ดูสภาพสมบูรณ์นะครับ ใหม่มากๆนะครับ ผมไม่มีรอย เหมือนถ้าไม่มีรอยร่องรอยการใช้งานเลยครับ นะครับ กระจกเป็นแบบไฟฟ้าออโต้ฝั่งคนขับ รอยอาร์คต่างๆนะครับ ตรงประตูนะครับ ยังอยู่ครบๆซอกหรือประตูต่างๆ หัวน็อตนะครับ จุดแต้มสีมาร์กสีต่างๆ อยู่ครบๆแบบนี้เลย น็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ มาร์กสีแต้มสีอยู่ครบ นะครับ เดี๋ยวดูรอยกระดูกงูตรงนี้นะครับ นี่ดูนะครับ สังเกตรอยกระดูกงูนะครับ เรียงตัวแบบครบๆแบบนี้เลยนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ผมแนะนำดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับ ผมแกะให้ดูทุกจุดอย่างละเอียดเลยนะครับ ไม่มีกั๊ก เดี๋ยวขออนุญาตปิดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาปิดอีกทีนึงนะครับ ตรงนี้ห้ามปิดแรงนะครับ เพราะว่ากระดูกงูแกะออกอยู่ นะครับ ด้านหลังเลยนะครับ ผมนี่ดูตัวเบาะนะครับ สภาพสมบูรณ์น่าใช้มากๆนะครับ ผม นะครับเบาะใหม่ๆอยู่เลยใช้งานกันต่อได้ยาวๆเลยนะครับ ด้านล่างนะครับจะมี power outlet ให้ทั้งหมด 2 จุดนะครับ เป็น power outlet ขนาด 12 โวลต์นะครับ เพดานก็สะอาดสะอ้านนะครับ คันนี้ของเราก็ปรับสภาพสปามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับตามสีมาร์กสีตรงหัวน็อตอยู่ครบ ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับ เรียงตัวแบบครบๆเลยนะครับ การันตีนะครับคันนี้รถสวยไม่มีชนหนักนะครับ ด้านหลังได้เสาอากาศแบบครีบฉลามด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะดูเท่แล้วก็ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวนะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อนะครับ ไฟเบรกแล้วก็โลโก้ทุกตัวอักษรยังอยู่ครบสมบูรณ์นะครับ ไฟเบรกไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะครับ ตัวเครื่องยนต์เป็นแบบ iVTEC ครับเป็นแบบโครเมียมลากยาวแบบนี้นะครับ โลโก้สัญลักษณ์ City อยู่แบบครบๆนะครับ ด้านท้ายสวยๆเลยนะครับ ในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 ก็จะมีอยู่ข้างในนะครับ ที่เก็บสัมภาระครับค่อนข้างจะกว้างขวางเลยนะครับ ผมตรงนี้ถือว่า ใช้งานได้เกิดประโยชน์ได้มากนะครับ เก็บของได้เยอะ ล้อยางอะไหล่มีมาให้ครบ อุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับ รถโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะครับ รอยซีลต่างๆนะครับ จากทางโรงงานอยู่ครบๆแบบนี้เลยนะครับ รอยอาร์ตต่างๆ จากทางโรงงานนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตเรียงตัวสวยงาม รถไม่เคยตัดต่อไม่เคยชนหนักนะครับ ตัวนี้เบาะนะครับ ด้านหลังสามารถพับแบบ 60-40 ได้นะครับ เวลาเราพับเบาะนะครับ เราต้องมาดึงสลักตรงนี้ก่อนนะครับ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ นะครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปพับเบาะให้ดูนะครับ เวลาเรา เก็บสัมภาระเพิ่มตรงนี้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับพอเราดึงออกเราจะสามารถพับได้แบบนี้นะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ เวลาเก็บของที่ว่ายาวๆนะครับ ก็สามารถเก็บผ่านช่องตรงนี้ได้เลยนะครับ ถือว่าตรงนี้ใช้ดีมากสะดวกมากๆนะครับ เวลาเราเก็บก็แค่ดันนะครับ ตัวนี้มันก็จะลงล็อกของมันเองนะครับนะดึงไม่ออกแบบนี้นะครับ เนี่ยครับถือว่า เป็นรถที่น่าใช้อเนกประสงค์มากๆนะครับ กับตัว City คันนี้นะครับ สีสวยๆแบบนี้นะครับ ใครสนใจก็รีบติดต่อทักเข้ามาได้เลยนะครับ ก่อนที่รถคันนี้จะโดนจองไปนะครับ เพราะว่าของเราค่อนข้างจะขายดีมาก แล้วก็สีนี้ผมรับรองอยู่ไม่นานด้วยนะครับ สี Cosmic Blue นะครับผม สีน้ำเงิน นะครับ ดูโครงสร้างฝั่งนี้ นะครับ หัวน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ มาร์คสีตามสีแบบอยู่แบบครบๆเลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตต่างๆเรียงตัวครบๆแบบนี้นะครับนี่ ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำนะครับ ไว้ใจวางใจได้เลยนะครับ ซื้อรถมือสองนะครับ ที่เพชรยนต์ของเราคัดรถสวยเกรด A มาให้แล้วนะครับ ลูกค้าไม่ต้องไปเสี่ยงดวงเอานะ นี่ของเราคัดสวยเกรด A นะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อ นะครับ ตัวถังเดิมนะครับ การันตีโครงสร้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ หัวน็อตต่างๆ อยู่แบบครบๆนะครับ เพจตัวรถนะครับ เพจตัวรถอยู่ตรงนี้นะครับยังอยู่ครบแบบนี้เลยนะครับ ขออนุญาตเก็บไว้ก่อนนะครับ แกะให้ดูทุกจุดนะครับ ไม่มีกั๊กนะครับ เหมือนได้มารับชมรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์ของเราเลยนะครับผม เดี๋ยวต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดห้องเครื่องให้ดูกันบ้างนะครับ เข้ามาดูห้องเครื่องกันนะครับ เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.5 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับของทาง Honda นะครับ ค่อนข้างอึดถึกทนอยู่แล้วนะครับ ของตัวเครื่องยนต์ Honda นะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆนะครับ พวกมาร์คสีแต้มสีต่างๆ อยู่แบบครบๆนะครับ เบ้าโช้คนะครับ หัวน็อตตรงฝากระโปรงนะครับ ไม่มีร่องรอยการขยับการแกะ ฝากระโปรงแผ่นกันความร้อนก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ผมประมาณ 90-95% ได้นะครับ สติกเกอร์มอกนะครับ ติดแปะหน้าสนิทเรียบเนียนนะครับ ไม่มีรองสีพ่นนะครับ จุดแปะจุดหัวน็อตต่างๆนะครับ เกลี้ยงเกลานะครับ ไม่มีร่องรอยการงัดแงะ หรือว่าการไขจากประแจหรือว่าเครื่องมือช่างใดๆนะครับ ตัวคานด้านแก้มนะครับ หัวน็อตก็ไม่มีขยับไม่มีแกะนะครับ ดูในส่วนของตัวคานตัวรถนะครับ ของเราการันตีเลยนะครับ ของเราโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมคืออยู่ครบ รถไม่เคยผ่านการชนหนักนะครับ หรือว่ากลับหัว ตัดต่อมานะครับเล่มชำรุดสูญหายนะครับนะ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้กับเจ้าตัว Honda City 1.5 SV Plus ตัวท็อปสุดปี 2018 นะครับ มาพร้อมกับสี Cosmic Blue นะครับ หรือสีน้ำเงินนะครับ สวยๆหล่อๆอีกหนึ่งคันนะครับ ที่ไม่อยากให้พลาดกันนะครับ คันนี้ผมรับรองอยู่ไม่นาน ใครสนใจคันนี้ต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะ 083-131-8826 เบอร์นี้ add ไลน์เพื่อนๆได้เลยนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพนะครับผมนะ ลองทักเข้ามาปรึกษากันก่อนได้เลยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ